ท่านที่เป็นฝ้ากระรอยสิวอยากหายต้อง ห้าเจ็ดเจ็ด Dark Spot Brightening Cream สามารถยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวส่งผลให้ฝ้ากระจุดด่างดำจางลงอย่างมีประสิทธิภาพ จากห้องปฏิบัติการวิจัยและพัฒนา อาร์ แอนด์ บี ด้านเทคโนโลยีการแพทย์ระดับปริญญาเอก จากเนเธอร์แลนด์
Wow.
เน้นสำหรับผิวแพ้ง่ายเนื้อครีมบางเบาซึมไวไม่เหนอะหนะใช้เช้าเย็นคู่กับเซรั่ม ห้าเจ็ดเจ็ด จะเห็นผลไวหน้าใสแบบคูณสองต้อง ห้าเจ็ดเจ็ด คู่นี้จากป้าป้าฟิล เกลือสปาขัดผิว A Trainer แทนสบู่ในการทำความสะอาดร่างกาย ขัดถูเบาๆแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด ใช้เป็นประจำทุกวัน ช่วยให้ผิวกระจ่างใสขึ้น ช่วยถนอมผิว ให้ผิวสวยเนียนใสเปล่งปลั่ง อีกทั้งยังช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย สบายเนื้อสบายตัว ระงับกลิ่นกายได้ดี ให้ผิวสะอาดจากการขัดด้วยเกลือบริสุทธิ์ผสมสมุนไพร ที่ช่วยปกป้อง ดูแลผิวของคุณให้สวยใสอย่างเป็นธรรมชาติตลอดทั้งวัน ช่วยลดรอยด่างดำ ขัดผิวให้ขาวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ มีหลายสูตรให้เลือกเลยค่ะ แนะนำเป็นสูตรมะขามกับสูตรกาแฟค่ะ กลิ่นหอม เล็บสำเร็จรูป สะดวกสบายรวดเร็วในการใช้งาน สามารถเปลี่ยนสไตล์ได้หลากหลาย และประหยัดค่าใช้จ่ายเมื่อเทียบกับการไปทำที่ร้านเล็บ สามารถติดเล็บได้ด้วยตัวเองที่บ้านง่ายๆ ในเวลาไม่กี่นาที ไม่ต้องเสียเวลารอนานที่ร้านทำเล็บ มีลวดลายและสีสันให้เลือกมากมาย ตอบโจทย์ทุกความต้องการ และเข้าได้กับทุกสไตล์การแต่งตัว ราคาก็ประหยัดประหยัด แถมยังไม่ทำร้ายเล็บด้วยค่ะ แนะนำเลยค่ะ ถุงมือยางทำความสะอาด วัสดุยาง พี วี ซี คุณภาพสูงกันลื่นอย่างดีเลยค่ะ มีความยืดหยุ่น นุ่ม ไม่เสียรูปง่าย เหนียวมากค่ะ ไม่ขาดง่ายๆ สวมใส่สบาย ใช้สำหรับสวมใส่มือเพื่อป้องกันสิ่งสกปรกที่ไม่พึงประสงค์ หรือว่าป้องกันสารเคมี เหมาะสำหรับทำงานบ้าน ล้างจาน ล้างห้องน้ำ ทำครัว ทำสวน ส่วนตัวเราใช้ย้อมผมค่ะ ดีมากๆเลย สีย้อมผมไม่ซึมเข้ามือ ซิลิโคนหนาค่ะ สวมใส่สบาย ไม่ร้อน หยิบจับอะไรถนัด โอเคเลยค่ะ แนะนำเลยค่ะตัวนี้ โกต้าแฮร์คัลเลอร์แชมพู โกต้าแชมพูปิดผมขาว หนึ่งซอง สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ ไม่มีแอมโมเนียม ไม่ทำให้ผมเสีย ไม่แสบหนังหัวใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่มีกลิ่นเหม็นด้วยค่ะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆ เป็นกลิ่นสมุนไพรสมุนไพรค่ะ ใช้งานง่ายมากๆ เทผสมกันแล้วก็ขยี้บนหัวเลยค่ะ ทิ้งไว้แป๊บเดียวเองค่ะ ผมหงอกก็หายไปแล้ว ถ้าอยากให้ติดนานก็ทิ้งไว้นานขึ้นแค่นั้นเองค่ะ ตัวเราก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ Verina Perfect Luminous Powder เป็นแป้งผสมรองพื้นที่ได้รับความนิยมและมีการพูดถึงเยอะมากๆ โดยเฉพาะกลุ่มคนที่ชื่นชอบการแต่งหน้าและก็บล็อกเกอร์ความงาม แป้งรุ่นนี้น้องเด่นๆเลยก็คือเนื้อแป้งบางเบาเกลี่ยง่าย ช่วยให้ผิวหน้าดูเรียบเนียน สวยแบบธรรมชาติ ควบคุมความมันได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ แล้วก็ยังช่วยบำรุงผิว มีส่วนผสมของไฮยาและซิลค์โปรตีน เนียนไปกับผิวเลยล่ะค่ะ สีนี้เลิศจริงๆค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ